ที่ประเทศไทยผลักดันมาตลอดระยะเวลาของการเป็นประธานการประชุมเอเปค 2525 2565
ครับ เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี ท่านเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นงานนิทรรศการ BCG เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญของประเทศไทย โดยการเปิดนิทรรศการนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของสัปดาห์การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ เอเปกนะครับ ขอขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกัน จนเกิดเป็นงานในวันนี้ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นของไทยในการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG เพื่อการพัฒนาสุขภาพและโลกของเราอย่างแท้จริงนะครับ เรื่องนี้ก็มีการพูดคุยหารือในที่ประชุมอาเซียน เมื่อวันก่อนมาด้วยนะครับ ผมได้เคยกล่าวไว้หลายโอกาสว่าประเทศไทยนั้นเราก็มีผลงานที่จับต้องได้อยู่มากมาย ที่สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหา การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการสร้างความยั่งยืน แต่อาจจะยังไม่เป็นการรับรู้ต่อสาธารณชนเท่าที่ควร ผมหวังยิ่งว่าการพบกันในวันนี้และต่อๆไปท่านทั้งหลายรวมทั้งสื่อมวลชนจำนวนมากนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมในงานวันนี้และวันอื่นๆจะได้เห็นภาพที่ครบถ้วนและตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมของการขับเคลื่อนวาระ BCG ของไทย โดยเฉพาะประโยชน์ที่พี่น้องคนไทยจะได้รับ และความเกี่ยวโยงของแนวคิด BCG กับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ บรรดาผู้นำและผู้แทนเขตเศรษฐกิจพิเศษ จะมาประชุมกันณสถานที่แห่งนี้ จะมีการรับรองเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญ ซึ่งเป็นการปูพื้นฐานสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และพร้อมนำไปสู่การวางรากฐานระบบเศรษฐกิจของโลก ยุคหลังโควิด -19 อย่างยั่งยืนสมดุลและครอบคลุม วันนี้เรากำลังเผชิญกับการท้าทายความท้าทายนะครับ ทั้งวันนี้และวันข้างหน้า ไม่ว่าจะในเรื่องของ โรคอุบัติใหม่ ซึ่งวันนี้เราก็ผ่านวันเวลาเหล่านั้นมาแล้ว ก็คือเรื่องของโควิด -19 วิชาการก็ดีขึ้นนะครับ แต่เราก็คาดการณ์ไม่ได้ว่าวันหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นความสำคัญของเราคือเรื่องสุขภาพปากท้องนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เราก็มีปัญหามากพอสมควรในเรื่องของการผลิตอาหารของโลกของเรานะครับ แม้กระทั่งวิกฤตด้านพลังงานต่างๆเหล่านี้ เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาเราในทุกด้าน แต่ไม่มีประเทศใดที่จะแก้ปัญหานี้ได้โดยเพียงลำพัง เพราะฉะนั้นทุกคน ที่อยู่ในโลกใบเดียวกันนี้ ทุกประเทศจะต้องร่วมมือกันทั้งนี้เพื่อประชาชนของเรานะครับและโลกของเราในอนาคต สิ่งที่วันนี้เป็นความท้าทายอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ สภาวะโลกร้อน แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวข้องกับการเกษตร เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นความร่วมมือต่างๆมันจะเกิดขึ้นมาได้ ก็จากพวกเราทุกคนทุกภาคส่วนภาครัฐภาคเอกชนประชาชนธุรกิจต่างๆเหล่านี้ เป็นสิ่งสำคัญเราต้องเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน ทุกคนคือประชากรโลกใบนี้ ทุกคนคือเพื่อนกัน ทุกคนคือมิตร ที่เรามีกันมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ขอขอบคุณบรรดาเอกอัครราชทูตทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติเรามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านั้น เราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราเพื่อโลกของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็ขอขอบคุณทุกท่านและทุกหน่วยงานของเราด้วยนะครับ และขอชื่นชม การจัดนิทรรศการในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของการร่วมแรงร่วมใจระหว่างรัฐเอกชน รัฐและเอกชนและประชาชน ซึ่งผมขอย้ำว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG ของทุกกลุ่มคนในสังคมอย่างเต็มรูปแบบ และเป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเราจะมาร่วมนับถอยหลังให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประทับมือเปิดไฟเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงาน Thailand BCG Exhibition 1 ได้รับแรงบันดาลใจจากตราสัญลักษณ์ภาพ 15 จอ จะฉายเรื่องราวเกี่ยวกับนิทรรศการ BCG นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นช็อตที่มีของการบันทึกภาพนะคะ Ladies and gentlemen, this is the first picture moment coming zones from the regenerative BCG, the agricultural farms, implementation of BCG, and also we have the Bangkok Walks on BCG. ภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Presents the concept of regenerative tourism that is in line with Thailand's determination to promote sustainable
ก็ปกติเราก็จะเปิดไปดูใน ด้วยอะไรที่บ้านยูทูบอะที่บ้าน ก็มีคนใช้
นะคะและเพื่อติดตามรับชมรายละเอียดค่ะ ให้ท่านได้ประทับมือลงไปในจุดต่างๆนะคะ เพื่อรับชมข้อมูลนั่นเองค่ะ Ladies and gentlemen, we are now at the BCG zone. BCG is a concept that will help pave the way towards sustainable economic development. ท่านผู้เกียรติสามารถที่จะรับชมจุดต่างๆนะคะ และจอที่ อยู่ด้านซ้าย เรามีทั้งหมดอยู่ใน area นี้ 4 จุดนะคะ อีกสักครู่หลังจากจุดเกษตรค่ะ ใช้กระถางต้นไม้ค่ะ สามารถวางไว้ที่แท่นได้เลยนะคะ ตรงจุดนั้นวางลงไปแล้วท่านก็ซึ่งเราก็ได้มีการรวบรวม information ไว้ตรงจุดนี้นะคะนำแนวคิด BCG มาพัฒนาในเรื่องของการเกษตรนะคะ อย่างที่เรียนไปก็สามารถที่จะเพิ่มผลิตผลได้เป็นอย่างดี ตอบโจทย์เรื่องความมั่นคงทางอาหารนั่นเองค่ะ And now, ladies and gentlemen, the Prime that highlights the successful outcomes from the implementation of BCG by Circular Green Model, whether it's the product standards to increase income for farmers. Now, this concept actually helps address the global challenges of food and energy pop up by the platform where if you place it on the stand, the information will appear and you get The Prime Minister now is using the paper. It's one of the interesting
หายง่วงเลยหายเหนื่อยเลย
BCG Bangkok goals and
ไปหมดแล้ว
currently appear on the screen.
เอาดีดีจะใช้
นะคะผู้บริหารมีโปรดักต์ไหมคะ
อนาคตเราอ่ะเนาะ
ถือว่าเป็นกิมมิคสนุกสนุกนะคะ
เรามีนิดมีหน่อยมีสอง
ก็
ทำมีเท่าไหร่ก็ทำหมดนะครับ
ได้มีส่วนร่วมนะคะซึ่งก็เป็นโซนสุดท้ายในจุดนี้ Bangkok Goals on. And also there is a QR code.
เนี่ยสินค้าอย่าง เงี้ยเราเข้า ยุโรปได้เลยเราไม่มีภาษี
If you wish to find out more, kindly scan the QR code for more details.
เทครับ
นะคะทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมในจุดนี้ใช้แนวคิดของ
เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้กำลังนิยม
BCG มาพัฒนาสร้างผู้ประกอบการนั้นมีรายได้เพิ่มเติมกันนะคะ
โคมไฟชิ้นใหม่ค่ะท่าน
ท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะสแกนได้เลยนะคะ แต่บอกเลยว่าสินค้าแต่ละชิ้นมีความน่าสนใจมากๆถ้าวันนี้ดูกันไม่หมดเนี่ยมาดูได้ทุกวันถึงวันที่ session นะคะ
อันนี้จะเป็นผ้าที่เหลือจากกระบวนการอุตสาหกรรมเอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะท่าน บริเวณนั้นค่ะท่านจะเป็นเส้นมันพัฒนาใหม่
8 นะคะซึ่งก็อยู่
ค่ะ
ความหลากหลายชีวภาพ
ฮอลล์ 5 นี้นั่นเองนะคะ
ค่ะใช่ค่ะเอามาถักทอเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะท่าน
จากนั้นก็ จะมีการ ในส่วนของภาคธุรกิจ
ส่งได้แล้ว
ซึ่งเราก็มีการศึกษา
ค่ะส่งออกได้แล้วค่ะท่าน
ปริมาณยังไม่มากนัก
ศักยภาพความสำเร็จของธุรกิจอย่างยั่งยืนนะคะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปติดตามด้วยกันค่ะ
เปิดโหมด
ค่ะ
ใหม่
บริเวณนี้น่าสนใจค่ะเป็น
อยู่ด้านหลังนะคะ
ฟางข้าวกับกากกาแฟค่ะเอามาทำเป็นแผ่
เดี๋ยวชมแต่ละโซนเสร็จแล้ว เรียนเชิญนะคะมาที่โซน BCG Heroes กันได้เลยนะคะ
นติดผนัง ใช้เป็นตกแต่งบ้าน
ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพกันด้วยนะคะซึ่ง
ดูดหนังดูดซับเสียงค่ะ ฟางข้าวผสมกับกาก
Leaders Week ก็เริ่มแล้วไปเยี่ยมชมในโซนต่างๆนะคะ นอกจากที่เราได้ไปดูมาแล้วตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นในมิติของท่องเที่ยว รวมไปถึงเรื่องของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะคะ ว่าเราจะมีการพัฒนาอย่างไร ไปสอบพาทุกท่านมาอยู่กันที่ BCG Heroes นะคะ
พอกปูนก็เป็นต่อยอดมาจาก
So 2028 นั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นกระเป๋าที่ทำ
โซนนี้ก็
ค่ะ
เราก็นำเสนอความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการจัดงานนะคะ
อันนี้เป็นใบไม้ค่ะท่านเอามาทำเป็นกระเป๋าได้
Specialized Expo ที่ภูเก็ตในปี
ค่ะ เป็นใบไม้
2028 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีแนวคิด Future
เป็นกระเป๋าค่ะ
เศษหนังเหลือใช้ก็มาทำใหม่
อันนั้นก็จะเป็นเศษเส้นด้ายแล้วก็เศษผ้าที่เอามา ทอใหม่ค่ะท่านค่ะ
อ๋อนี่
อันนี้ค่ะจะเป็นอันนี้จะเป็นเศษหนังเอามาทำเป็นหนังใหม่ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังคงรับชมผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะเป็นกระเป๋า
ที่วันนี้เราได้คัดสรรกันมากว่า
เนี่ยค่ะจะเป็นน้องๆผู้นักผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่เขาเอา
40 item 40 รายการนะคะจากผู้ประกอบการที่ได้นำแนวคิด BCG ไปใช้
รวบรวมเอาเศษหนังตรงนี้ค่ะ
เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ
มาทำเป็นอัดใหม่
ก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะบางโซนที่ให้ข้อมูลที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์มากมายนะคะวันนี้เชิญชวนนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่ 2 ก็จะผ่านผลิตภัณฑ์นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์มากมายผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะซึ่งเชื่อว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังซักถามอยู่ถึงที่มาไปสู่เป้าหมายของการ
พระเนี่ย
อันนี้จะเป็นดีบุก
พัฒนาอย่างความยั่งยืนนั่นเองค่ะ
เอามาหล่อ
อีกสักครู่นะคะเราจะพาทุกท่านไป The details to the Prime Minister.
141 ไร่ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงหัว เกาะนะครับ
I believe that
ตรงนี้มีท่าฉัตร ไชยจะมีรถไฟฟ้ารางเบานะครับที่วิ่งมาจากสนามบิน 20 นาที
the project itself has about 20 young ambassadors
ตรงนี้ เป็น
and have the opportunity bit amongst five nations, if I'm not
ทำเป็นอาคาร ไอ้นี่มันอยู่ ยาวไหม
นี่อยู่ยาวอยู่
mistaken,
ตลอด
to host the special
ใช้ประโยชน์อย่างอื่น
2 วันและอาคารนี้เราก็ให้กับ
ใช่ไหม
ใช่ครับที่ทะเลครับ
ของจริงก็นี่ทะเล
ตรงนี้พังงาครับ
อืม
ครับ
นะ
อันนี้เป็นการก่อสร้างที่จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จะใช้ของ
Country.
เนี่ย
นี่แต่
นี่เราคนนี้ไปพูดด้วยใช่ไหมไปพูดเราไปพูดเลย สำเร็จนะลูก
ส่วน
กำลังใจลูก
คุณชวนคุณลุงนี่ไง
อืม
ก็เดี๋ยวในปลายเดือนนี้หนูจะไปฝรั่งเศสแล้วท่านอยากเป็นหัวหน้าคณะไปกับพวกหนูได้ไหมคะ
ลูกบอล แล้วก็นอ ไปได้ลูกก็ไปแล้ว ได้ ได้มากกว่าเดิมมันใช้ได้มากกว่าเดิมไหมมันอยู่ต้องขยาย
พวกอะไรพวกนั้น
แล้วพอเอานี่ไปแปรรูปไปต้นทุนเขาสูงขึ้นเป็นแบบล่าง
ทำได้หลายอย่าง ทำกับพาร์ทเนอร์ต่างชาติ ไม่มี
เป็นค่าพวกนี้ไม่กี่
ธุรกิจการใช้ คือ ปกติขวดเนี่ยเราสูญญากาศเพราะมันใหญ่ใช่ไหมฮะ เราไปตั้งเครื่องอัดให้เขาที่ชุมชน ให้เขาขายเราด้วยนะ
ไม่ใช่เก็บอย่างเดียว
ใช่
ต้องมีเครื่องอัด
ให้เขาล้างเขามีงานทำ แล้วก็สอนเด็กให้เก็บ สอนเด็กได้ ในโรงงานไทยทำแต่ว่าเราทำรีไซเคิลให้แต่ก็ให้เอกชนทำเราทำต้นทางเฉยมาเอามา สลาย
จะไปทำอะไรต่อ
ทำประโยชน์ได้ แล้วสุดท้ายได้นี่ออกมา ลอง จาก ไต้หวันเราร่วมมือกับไต้หวัน
แทงมันอย่างเงี้ยเครื่องมือแบบนี้ทำเอง
นี่เครื่องทำกล้วยทำพลาสติก
ทำเองได้
แก้วพลาสติกอะไรเงี้ย
แค่อัด
ขันพลาสติกอะไรเงี้ย
พวกนี้เราเน้น เป็นการเรียนรู้มากกว่า
ไอ้จ่ายตังค์ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวนายกโดนซะเปล่า
อะไรบ้างส่วนอันนี้เป็นชั้นหนังสือซึ่งเดี๋ยวเรามอบให้กับเด็กเราเอาเศษกระดาษทั้งหมดมาถามทูตความดีนะครับ15โรงเรียนด้วยกันหลังจากงานนี้ครับอันนี้ก็เป็น ครับจะสวยมาก
แล้วเทราวิธีการเทราเข้ามาอัดยังไง
มาอัดครับแล้วก็ทำใช้กรรมทั้งหลายซึ่งชุมชนเป็นคนทำทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ รวมถึงถุงปูนมาดีไซน์ด้วยต้องดูนะครับอันนี้เป็นบริษัทที่เราเข้าไปดำเนินการนะครับชื่อ AI Tech เลือกกุ้งแห้งโดยใช้ automation เป็นตัวเลือกเองครับไอ้อันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้ก็จะออกมา
แต่ถ้าเรายกขนม
ขออนุญาตกล้องน้ำก๊อกสร้างจิตสำนึกประหยัดน้ำครับท่านนายกสั่งได้ครับ
ได้ครับเช่น
แรงหน่อย
กำลังเปิดน้ำเป็นเวลา 10 วินาทีค่ะ
บอกให้ปิดได้ครับ
ขอบคุณที่ช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ
เอาไปติดที่บ้านด้วย เอาไปติดที่บ้านประหยัดน้ำแล้วไปติดที่บ้านแบบ ปิดไฟประหยัดไฟ
ประหยัดไฟด้วยสั่งได้หมด
อะไรแย่ รีแย่รีอะไร
จิตดีละ
ไม่ใช่โทรศัพท์สั่งเอา
ได้ครับได้เสียงสั่งเอาอะไรได้ทั้งหมด
เป็นแอปพลิเคชัน
เป็นแอปพลิเคชันก็ได้ครับ
ใช้ประโยชน์ เอจ้ะ
ขอบคุณครับ
ดี
ของเขาก็จะมีเรื่องราวนะครับจะเป็นสินค้าดั้งเดิมนะครับความเป็นญี่ปุ่น มักจะเอ่ยถึงว่า
โบราณ
เพราะว่าเอาเข้าเรียนนะครับสามารถที่รีไซเคิลได้100%นะครับ composite ประมาณนั้นแต่เป็นสินค้าที่อยู่ในมณฑลยูนนาน ท่านว่าเพราะว่าก็จะมีเรื่องราว ของแผนยนต์ที่จริงๆเราแยกเรื่องของพวกแก้ว กับเรื่องที่ว่าเปรียบเทียบง่ายๆว่า งานของเราเน้นใช้ครับยิ่ง efficient มากขึ้นเช่นผลิตแล้วขายภายในแบบ24 ชั่วโมงนะครับอันนี้เกิดการส่วนนี้คือเรื่องเทคโนโลยีที่มาช่วยประหยัดเรื่อง
ทุกคน
ขออนุญาตข้างบนนะครับท่านครับขออนุญาตนะครับ สักครู่นะครับผม
ทีมอาคารก่อสร้างกันนะ
ทีมผู้จัดทีมผู้จัด
SCG ครับตอนนี้ไปสนับสนุนอนุบาลอยุธยาครับ ทาง SCG เข้าไปสนับสนุน สักครู่นะครับ โอเคจ้า ดีด้วยลูกไปไหนยาหรือเปล่า น้ำได้ ที่แม่ต้องบอด ไปนะใจ นี่ถึงเก่งนะจ๊ะจ๊ะ ไม่ได้ไหม โลกยุคใหม่ของเธอ เราทำไม่ได้หมดแล้ว